เอาละเว้ยปูขาวเริ่มไล่บอลไล่ขาขาเริ่มไล่บอลไล่ขาขาขยับแล้วขยับแล้วเหลือบางขามันไม่ได้รีบผลไม่ผลในเมื่อปูขาวมันผ่านผ่านแอนตี้มาผ่านแอนตี้มาปูขาวจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้หัวเรือเสมอกันเราไปดูลักษณะนี้ปูขาวพายแรงจะแซงหนีปูขาวพายแรงจะหนีปูขาวจะหนีไล่บี้ไล่บี้ไล่บอลไล่บี้ไล่จี้ไล่จี้พายแรงแซงหนีปูขาวจะหนี
ปูขาว
จะหนี
ปูขาว
จะหนี
ปูขาว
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 หนี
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 เข้า
เดิน
ใช่โอ้โห สุดยอดครับ
ตัวยอดปูมุ่งปูเมื่อที่นี่นะ
เออถ้าเดี๋ยวถ้าเผลอบอกว่าปูปูมงหนีแล้วปูมงจะลุกขึ้นทันที แต่อันนี้บอก
ปู ผม ผมผมสังเกตปูมงผมนึกว่าท่านจะสลัดจีวร ผมเห็นท่านเชียร์เชียร์ปูขาวใจจะขาดนี่แหละครับพระก็เจ้าก็เชียร์พระครับแม้ว่าจะเป็นพระไทยแต่ว่าเชียร์เรือพระเราโอ้โหสุดยอดครับ ทางลำเรือยังลำบากอยู่ครับน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวครับ แต่ต้องขอบคุณครับขอบคุณคณะกรรมการจุดปล่อยด้วยครับทำหน้าที่วันนี้ยอดเยี่ยมครับ ยังไม่ทราบว่ามีท่านใดบ้างครับยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็จุดเส้นชัย ดูซิว่าฝีไม้ลายพายครับเทพมาลัยทอง แต่ก่อนนั้นมีนามสกุลว่าสองแปดห้าใช่ไหม พี่กำนัน
ครับสองแปดห้าแยกทีมแล้วหมู่สองก็ไปนั่งเพชรพรชัย
เอา แสดงว่าดังและแยกวงเนาะ เขวงไปเขวงมาครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรี ของตำบลไผ่ศรีครับ
ทั้งสองลำนี้จะจะนั่งเรือประเภทห้าสิบห้าฝีพายท้องถิ่น นะครับในนามตำบลไผ่ศรี วันอาทิตย์
โชคดี ปีที่แล้วมีแต่ข่าวกำนันปีนี้ไม่มีเท่าไหร่โอ้โห คือยังมีอยู่ปีที่แล้วกำนันนกกำนัน โอ้ โอ้ ที่เราอยู่กับเกียรติที่ของเราทุกท่านครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของตำบลไผ่ศรีกำลังหน้าตาดีกว่านิสัยกันข้างมาเป็นไทยเชียร์อยู่ระวังนะเรื่องการเป็นเรือจากบ้านเราบ้านเราไม่ทำเฮ้ เพชรไทยผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่นักผู้ใหญ่นักกองเชียร์กันไปกันไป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 เรื่องนี้เรื่องนี้จากบ้านทำนะเพชรไทยของเพชรไทยของ ดูดูเพชรไทยของจะกดแล้วจะกดแล้วหรือได้
หรือไม่ได้ให้กำลังใจทั้งสองทีมบอกว่าเป็นเรือจากพี่น้องตำบลไผ่ศรีจากหมู่สองบ้านเป็นยงกับหมู่หกบ้านสีของไล่บอลไล่ขยี้กันมาอยู่ตอนนี้ดูว่าเพชรอะไรของเพชรอะไรของมีอะไรเป็นไทยจะแสงจะแสงได้หรือไม่ดูดูขนาดนี้บอกว่า
เอาเลยเว้ยแทงมาทางแทงมาทางเรื่องกันตอนนี้เรื่องกันตอนนี้เรื่องตอนนี้จากบ้านของเฮ้ยของใครแทงมาไหนนี่มาแทงมานี่มา
เร็วเร็วแล้ว
เอาเลยของใคร
นั่นแหละเห็นไหม
โว้ พี่น้องครับเรือคู่นี้มันไหมครับ ถ้าใครไม่มันต้องไปพบแพทย์ด่วนเลยครับ กรรมการช้างธงสีน้ำเงินครับ ธงสีน้ำเงิน เทพ มาลัยทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นี่ วันนั้น อะไรไม่ออก
ผอ.ชาญยุทธพงศ์พิพัฒน์ครับบอกว่าเทศบาลตำบลโคกเกาะจะจัดงานแข่งขันเรือยาวครับ อยู่ที่หลุมทอง
แปดสิบเก้ากันยา
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยาปิดท้ายเดือนกันยาครับว่าเป็น
บอกว่าเรือเต็ม
เป็นสนามปิดท้ายของเดือนกันยาทุกปีครับ เรือเต็มแล้วครับไม่ต้องไปสมัครครับ ประกาศบอกกันเฉยๆ
อ๋อเรือสิบสองฝีพายเจ้าอีก
เอาเอาอีกอยู่ใช่ไหมที่เอามันได้ซ้ำค่าสะอาดบอก ที่ถูกสี่สิบเจ็ดนาทีครับ ขออีกสามลำครับสิบสองที่ไพ่โอ้ยได้อยู่ดอกฟันให้ เดี๋ยวคนนี้นัดเอาไปต้อย แล้วสิงกระเดือกับไป ก็ดี ขุนหารก็ส่งแล้วไม่ใช่เหรอขุนหารส่งได้ใหญ่ เอาละครับเข้าทุนเที่ยว เข้าที่เทียบทุนจับทุนแล้วดูสิว่าเทพมาลัยทองจากบ้านสิริพรครับ เจอกับพี่น้องบ้านดอนจิกตุงค้าในนามสาวสวยปิยนุช ร่องน้ำฝั่งสปปลาวจากตุงค้า ร่องน้ำฝั่งไทยแลนด์จากตำบลไทยศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ เอาละครับใครชนะมีโอกาสอยู่ต่อครับใครแพ้มีโอกาสยกเรือ เพราะว่าเที่ยวนี้ สายนี้ของแข็งน่าจะไปตกอยู่ที่ทศกัณฐ์พันมือครับยังไม่แพ้ใคร น่าจะเป็นการชิงกันอยู่ครับ อ๋อ โอ้ สายสายเพราะว่าสาวสวยจากบ้านดอน เด็กสาวสวยปิยนุชล่องน้ำเรือฝั่งสองปบลาวจากบุกขาบอกว่าไม่กลัวแล้วเด็กมาจากปียกนี้ไม่กลัวบารมีเรือเรืออำเภอเมืองเรืออำเภอเมืองไม่น้อยเรือเทพไปขวาจากบ้านสิริพรล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากบ้านสิริพรเราจะกดแล้วแต่ว่าสาวสวยสาวสวยขับเดียวสาวสวยขับดีแล้วจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นระยะทางยังยาวไกลอยู่ขนาดนี้บอกว่าหนีกันหนีกันออกแน่นอนดูว่าสาวสวยพี่ยงจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมเทพอะไรทองเทพอะไรทองไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนจากคนบ้านสิริพรกับเทพอะไรทองเริ่มจะไผ่แรงแสงขึ้นมาไผ่แรงแสงขึ้นมาจะกอดคอจะตะคบสาวสวยไว้สาวสวยผมยิงจากบ้านดอนจิกจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยสาวสวยปิยนุชจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดไม่เมื่อสิริพรเราจะกดแล้วสิริพรเราจะกดแล้วทางด้านของเทพอะไรทองเราจะกดแล้วจะแซงได้แล้วจะแซงได้แล้วว่าไอ้สาวสวยจะหนีพ้นไม่พ้นไม่เมื่อสิริพรเราจะแซงแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วว่าแล้วผมบอกแล้วเรือคู่นี้มันจะสูสีกันไหมถ้าพูดเป็นภาษาไทยผมจะบอกเลยผมจะบอกว่าเรือคู่นี้มันสูสีสูสีกันไหมสูสีกันว่าแล้วเทพอะไรทองแล้วไทยแลนด์สร้างนี้มาเลยทองจะแซง
ต่อเลยมาทองปิยนุช
มาเลยทอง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 เข้าแซง
ใช่ วัน แม่ ต้องดูครับต้องดูธงอย่างเดียวครับ ถ้าสนุกคู่นี้ปรบมือครับพี่น้องครับ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ยังชักไม่ได้ครับต้องดูวิดีโอ ต้องดูวิดีโอครับใครมียาแก้ปวดพาราไปกรรมการด้วยจะได้ปวดหัวมาก ตัดสินไม่ได้ เอาละครับผมยังไม่ขึ้น วิทยุก็เงียบ อาจารย์อุดรก็เงียบ ท่านรองก็เงียบ มีแต่ผมพูดคนเดียวเพราะว่าผมไม่มี
โอ้โหร้อย
ขอตัวช่วยครับ และแล้วกรรมการสุดหล่อก็ชักธง แดงแดงครับเทพมาลัยทองครับเทพมาลัยทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง